ข่งขันรายการที่สองสองแปด สองร้อยเมตรชายสิบห้าปีรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่สามจิรายุทธลมวิชัยโรงเรียนกุชินารายณ์ทีม เอ ช่องวิ่งที่สี่อัดไวยสุวรรณกุชินารายณ์ทีม ซี ช่องวิ่งที่ห้าคุณากรศรีเสนโรงเรียนบัวขาว ช่องวิ่งที่หกสราวุธก้อนมณีกุชินารายณ์ทีม เอ ช่องวิ่งที่เจ็ดประเสริฐดวงจันทร์กุชินารายณ์ทีม ซี และช่องวิ่งที่แปดภูริเดชศรีกำพลโรงเรียนบัวขาว สองร้อยเมตรสิบห้าปีชายปล่อยออกมาแล้วครับ จรวดทางเรียบ เอาร้อยเมตรสุดท้ายโค้งร้อยเมตรสุดท้าย ช่องใครช่องมัน อีกแปดสิบหกสิบเมตรห้าสิบเมตรสุดท้ายสี่สิบเมตรสิบห้าปีครับรุ่นอายุสิบห้าปี โครงสร้างดีมาก แต่อาจารย์พรชัยเห็นนักกีฬา